สื่อนะสื่อก็คือแบบอาจจะเด็กไม่สนใจนะครับถ้าเป็น ตามเนี้ยที่ผมดูมาเนี่ยโอ้โหผมขนาดเราอายุเยอะแล้วนะยังสนใจเลยยังมันน่าสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับผม
ทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วกันเนาะ ทีมเย่าเยือนก็คือต่างสาขามา แล้วก็ระดับ เรียกว่า หลายๆระดับ มีระดับวัยรุ่นหลายๆระดับแล้วกันเนาะได้ไปสืบมานะครับว่าท่านได้ชำนาญการ ในสื่อต่างๆในการเรียนการสอนผมขออนุญาตประชุมนะครับโดยมีท่านหัวหน้าแผนกนะครับร่วมกับหัวหน้าแผนกอิเล็กทรอนิกส์หัวหน้าแผนกอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์เป็น และคณะครูนะครับเป็นอะไรเป็นเจ้าบ้านนะจะฟังท่านนะครับเพราะเจ้าบ้านที่ดีต้องฟังท่านนะโอเคนะครับ งั้นวันนี้ผมก็ดูแล้วก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็ที่ใช้แบบจำลองสื่อนะครับเป็นแบบจำลองก็คือท่านอาจารย์ ไพโรจน์ครับท่านอาจารย์ไพโรจน์ขอเชิญท่านให้คำอะไรเขาเรียกอะไรยกตัวอย่าง ในการใช้งานของท่านเลยครับ
โครงหลังคาต่างๆก็มีนะครับ ให้เด็กทำนะครับก็จะมีกิจกรรมร่วมระหว่างครูกับผู้เรียนแล้วก็แฝงด้วยเนื้อหาที่ใช้สอน การประเมินผลของสื่อนะครับอาจจะประเมินรวบยอดอย่างที่อาจารย์ ท่านได้แนะนำว่าอาจจะรวบยอดที่ วัดผลทีเดียวเป็นข้อสอบของปลายภาคเลยก็ได้หรือจะสอบถามตรงเลย ก็ได้นะครับ ชิ้นส่วนมีกี่ชิ้นทฤษฎีมีไหมครับ มี5ชิ้น จอยมีกี่จอยบวก3เท่ากับจอยคูณ2อะไรเงี้ยจะมีทฤษฎีมากำกับ ซึ่งเป็นไปตาม หลักการที่ว่าเอาพุทเนี่ยผ่านกระบวนการหนึ่งที่ประกอบด้วยเนื้อหา ประกอบด้วยหลักการต่างๆแล้วก็มีผู้สอนและสื่อนะครับ แล้วก็ เอาพุทออกมาเป็นผู้เรียนที่มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ
ได้ไม่มีโทรศัพท์ยังมีเลย
ทรัพยากรพร้อมเนี่ยมัน
แต่หนูใช้วิธีการถ้าไม่มีโทรศัพท์อะค่ะให้เขาเล่นให้เพื่อนเล่นให้เสร็จก่อนแล้วเขาก็หยิบของเพื่อนมาเล่นต่อได้เพราะว่ามัน record ใช่ค่ะมัน
ดีมาก มันเปลี่ยนชื่อได้
record ได้มันเปลี่ยนชื่อได้
แต่เราไม่ได้ ล็อก ไม่ได้ล็อกเวลาอ่า
ไม่ได้ล็อกเวลาค่ะใช่ค่ะหรือบางทีหนูก็ assign เป็นการบ้านบ้างเพื่อให้เขาผ่อนคลายจากที่ว่าบางทีเราทำแบบฝึกหัดมันเครียดใช่ไหมคะก็ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะมาช่วย
คือนี่ที่ผมให้เขาพูดน้อยเนี่ยเพราะประสบการณ์เขาเยอะเขาเล่าได้ทั้งวันนะครับ ทุกคนนะเพราะงั้นผมเลยจำกัดเวลาแต่ว่าถ้าท่านเห็นแนวคิดคนไหน ที่ชอบก็ส่วนตัวนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องอบรมกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับที่ผมเชิญมา10ท่านเนี่ยผมว่าเซียนๆนะฮะที่เชิญมาเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวคนต่อไปนะครับในการสร้างสื่อ อีกกลุ่มหนึ่งสองท่านนี้นะครับก็คือ แคนว่าเนาะผมก็อ่านไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมยังทำไม่ค่อยดีเลยนะครับ
5 นาทีนี่แบ่งกันหรือว่าคนละ5 นาที
ก็ตามสบายเลยนี่กำหนดเป็นตุ๊กตาไว้ว่าวิดีโอในคลิปท่านจะประมาณนี้
การสร้างนะคะเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูก่อนว่าในส่วนของ Canva เนี่ยมันตอบโจทย์ในการจัดการเรียนการสอนของเรายังไงบ้าง แล้วทีนี้นะคะในส่วนของอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าจะตอบโจทย์การจัดการเรียนการสอนก็จะมีในส่วนของภาพเคลื่อนไหว เราสามารถนะคะสร้างสื่อที่เป็นภาพนิ่ง และสามารถอัดวิดีโอการสอนของเราได้ด้วย ทีนี้นะคะทำเป็นการอัดวิดีโอเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาติดอยู่ในช่อง YouTube ที่เป็นของตนเอง แล้วเวลาที่เราจัดการเรียนการสอนนักเรียนนักศึกษาสามารถค่ะไปดูลิงก์ที่เราสอนไว้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำหลาย unit ไว้ยกตัวอย่างนะคะ ที่ทำแล้วก็เอามาติดไว้ในช่อง YouTube ค่ะ
ขอเล่าเท้าความนิดหน่อยก็คือปานเนี่ยส่วนใหญ่ ตอนแต่ก่อนนะคะจะเป็นเด็กหลังห้องจะไม่ค่อยมีสมาธิกับการที่แบบว่าอาจารย์สอนแต่ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ชอบตัวหนังสือเยอะๆว่าง่ายๆแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของปานเนี่ยจะเป็นพวกที่มีรูปภาพกราฟิกอะไรประมาณเนี้ยค่ะที่แบบมีลวดลายมีสีสันสวยงามนี่ก็สามารถดึงดูดความสนใจได้หนูก็เลยคิดว่าต้องมีเด็กประเภทหลายคนเลยที่อาจจะมี ลักษณะแบบนี้นะคะแบบปาน
โอเคครับก็พี่ปัญญาตอบเลยอาจารย์นิด พี่ปัญญาตอบเลย
แขกก่อน
สัก3คนก็ได้
ยินดีมากนะครับที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้เป็น ตัวกลางแบบหนึ่งที่ได้ เป็นเวทีให้กับ น้องๆทุกคนนะครับได้มานำเสนอสื่อนำเสนอ แนวความคิดหรือว่าที่ผมชอบมากนะอย่างอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยครับอย่างอาจารย์นุ้ยเนี่ยครับนำเสนอขั้นตอนหรือกระบวนการในวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อประกอบอันนี้คือสิ่งที่ดีมากครับและยิ่งถ้าเราอย่างอาจารย์ไพโรจน์ ท่านนำเสนอมาเนี่ยว่าในเรื่องการหาคุณภาพสื่อ อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นตัวที่การันตีทางด้านวิชาการว่าสื่อเราเนี่ยมีคุณภาพทางวิชาการสามารถนำไปเผยแพร่ได้ แล้วถ้าเราทำเวทีนี้อย่างที่อาจารย์ก้อนกำลังจะพัฒนาอัปเกรดมันขึ้นมาเนี่ยครับก็จะทำให้เป็นเวทีกลางที่เราสามารถจะเผยแพร่สื่อและเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับผมยินดีมากนะครับชอบด้วย
เพราะฉะนั้นทีมนี้ ผมคุยกับหัวหน้าไว้แล้วว่าเราจะ เขาเรียกอะไรเนี่ยเราสนับสนุนทุกคนแหละแต่ถ้าทีมนี้พร้อมเราก็ยกกองถ่ายเลยนะ เอางี้ดีกว่า เนาะไม่ใช่ว่าพิเศษอะไรนะเพราะเราคุยเรื่อง storyboard แล้วเราไปถ่ายได้เลยคนอื่นผมก็ยินดีแต่ว่าท่านไปเขียนมาก่อนโอเคนะประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวขอลองสองท่านนี้ลองโชว์นะครับส่วนท่านใดเห็นเทคนิคตรงไหนชอบก็สรรหาก็ได้อย่างเงี้ยนะครับบรรยากาศระหว่าง คนวัยรุ่นกับคนสูงวัยนะครับเนาะโอเคสวัสดีครับ เลขขี้เนาะ เลขขี้จะเลขขี้นะ35ครูกรรมการ11ไปเลยไหม เดี๋ยวน้องโอเคครับขอบคุณมากน้อง
คุณน้องคุณน้อง
ชื่อน้องนะ เอาชื่อน้องถูกแล้วนะ
เนื้อหาที่เลือกมานะคะจะเป็นการใช้ ภาษาในการสื่อสารนะคะ ภาษาของมนุษย์เนี่ยจะสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือวัจนภาษาและก็อวัจนภาษา
ผมชื่ออุเทนขวัญนะฮะก็ ผมเองนะก็เป็นครูช่างยนต์นะฮะก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่แต่เนื้อหาสาระแบบเต็มๆไปเลยนะฮะ
ผมขออนุญาตให้ท่านเขียน storyboard เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อสัก ไอ้เขียนเนี่ยจะนานตัดต่อไม่เกิน1 นาทีนะครับท่านจะได้คลิปวิดีโอการ์ตูนที่ผมขยับปากกับกับงับไปดูตัวท่านเองนะครับนะ เพื่อที่อะไรเพื่อเมื่อท่านพร้อมแล้วสะกิดผมนะผมจะลงไปบันทึกให้ทั้ง10 นาทีทั้ง1 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับเพราะงั้นเราจะอยู่ในเงื่อนไข ตรงกลางเลยหัวใจเลยแล้วกันส่วนปลายกับท้ายท่านไปแต่งเองเราไม่มีเวลาพอนะครับดังนี้นะครับ จะเห็นว่ากิจกรรมนะครับก่อนเรียนหลังเรียนไม่ว่าจะเป็นเคไม่ว่าจะเป็นน้องไม่ว่าจะเป็นครูอังไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์นุ้ยนะครับแล้วก็น้องอุ๊นะ ใช้เทคนิคหลากหลายเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันปรากฏออกมาพบว่า ถ้าเป็นเนี้ยครับ ถ้ามันมี10 หน่วยหน่วยไหนน้อยที่สุดตอนนี้อาจารย์วรรณรัตน์กล่าวปิดโครงการเลยนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องชื่นชมนะคะ เป็นก้าวแรกนะคะที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะโดยเฉพาะวันนี้นะคะแผนกเราก็มากันครบทุกคนนะคะบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้พี่เองนะคะก็เกิดไอเดียนะคะพวกเราเนี่ยถือว่า สามารถให้คำปรึกษาในบางเรื่องนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะจากโครงการหรือกิจกรรมวันนี้เราก็ได้ข้อคิดได้แนวทางหลายๆอย่างนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างน้อยผมก็มีกรรมการอยู่ประมาณ20 คนเลย ไปกระจายนะน้องนะขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งร่วมกันแล้วก็ขอปิดเลยนะครับส่วนการบ้านส่งพี่มานะเดี๋ยวพี่จะอัพขอทุกคนด้วยนะอยากได้ครับสวัสดีครับ ตรงไหนดี ตรงไหนดิตรงนี้ไหม
อันนี้จะพูด
ข้างหลังกันก็ขอบคุณป้านี่เรื่องค่า
อ๋อ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนกระดาษนะครับกาแฟนะครับก็คืออาจารย์บรรลักษ์ครับส่งให้ท่านนะครับขอบคุณครับโอ้ลืมไปเลยสปอนเซอร์โอเคครับถ่ายรูปร่วมกันครับก็จบภารกิจเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ